สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมคีนสุวิจักรครับ
ผมซีเดชาติครับ
พวกเรามาจากซีรีส์เรื่องแค่ที่แกง Only Blue Series นะครับ
แคทีแกงโอลิบูครับผม
อ่าซีรีส์เราเดินทางมา2 EP แล้วเป็นยังไงบ้าง่คะ
ใช
EP ที่1 EP ที่2ก็มีปุ๊บกันละ
อืม
นะ
ผมว่ากระแสมันดีนะเพราะว่าเออเปิดมาตอน EP แรก
อืม
แฟนคลับยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ใช่
ใช่
เหมือนมันดีขึ้นเรื่อยๆครับแบบ EP สองมาปุ๊บเอ้ยทำไมกระแสมันแบบดีขึ้นใช่ไหม
แฟนคลับ ใช่ดีขึ้นคน retweet มากขึ้นแบบว่าแฟนคลับก็บอกว่าเออชอบน่ารักมากเลยอะไรแบบนั้นเขาแบบผมก็ดีใจที่
ใช่ อืม
แบบว่ามีคนชอบแล้วก็โอเคแล้วก็แบบ happy ครับผม
อืม
ใช่ใช่
เวลาเดินไปไหนมาไหนคนเรียกเราว่าอะไรคะ จำเราได้ยัง
เรียก
เรียกว่าเรียกคีนครับยังเรียกคีนอยู่
เออเรียกน้องหมูมั่งเรียกพี่แกงเรียกซีบ้าง
อ่าก็มีนิดหน่อยใช่แล้วใช่เรียกทะเลคนนี้เรียกทะเล ทะเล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 อย่างเงี้ย
นะแล้วจริงๆแล้วเราชอบให้แฟนๆเรียกเราว่าอะไรกัน
จริงๆก็ยังไงก็ได้ครับเพราะว่าผมว่าทุกชื่อมันก็
อืม
น่ารักหมดอื
น่าเออน่ารักหมด
ม
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราสองคนเรียกแทนกันว่าอะไร
ก็เรียกคีนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ผมอะไรก็เรียกซีมันก็เรียกฉันกับเธออะไรอย่างเงี้
อ่า
ใช่ใช่
ย
สรรพนามฉันกับเธอ
ใช่
ใช่กับเธอใช่
feel ไหนเรียกชื่อ feel ไหนเรียกฉันกับเธอ
ฉันกับเธอก็จะเป็น feel เธอฉันหิวอะ feel เหมือนแบบว่าอ่อนๆหน่อยอาจจะแบบว่าเวลานั่งกันสองคนแล้วแบบเออฉันหิวอะแต่ถ้าเกิดเรียกซีคีนก็จะแบบ
เออ แบบ
อ่ะเราพูดก่อน
แบบชวนจะชวนไปนู่นไปนี่ไงแบบมีอ้อนก็เรียกเธอเธอเธอไปนู่นไหมอะไรอย่างงี้ใช่
อ่าใช่ อ่านิดหน่อย ใช่ประมาณนี้
ซึ่งส่วนใหญ่ใครอ้อนใครคะ
นี่เลยนี่เลย
ครับผมใช่ครับ
เออไม่แก้ตัวเนาะ
ตลอด
ไม่แก้แก้ไปมันก็แพ้อยู่ดี
เออ
ไม่แก้ดีกว่า
นะส่วนใหญ่เราชอบอ้อนให้เขาทำอะไรให้คะ
ส่วนใหญ่จะชวนไปกินข้าวครับแล้วก็ไปห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อยอะไร
อืม
feel นั้นแบบซีซีหิวข้าวไปกินเพื่อนซื้อของเป็นเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ประมาณนี้ครับผม
ใช่
ซึ่งในตัวจริงของเรากับใน character เราแตกต่างกันมากน้อยยังไงบ้างคะ
ค่อนข้างที่จะต่างครับปกติอย่างที่ผมบอกทุกท่านไปผมเป็นคนนิ่งๆครับอยากเป็นคนนิ่งๆดีกว่า
หรอหรอ
แต่ว่าตัวแต่ก็ไม่นิ่งสักทีหนึ่งใช่
โหโซนมากเลยนะ โซนมากนะใช่แต่ว่าจริงๆก็แอบคล้ายๆกันครับเพราะว่าใน character แบบเรา cast เราอะไรมาแล้วครับร่วมกับเขาเลือกคนที่ character
character ใกล้เคียงกับตัวละครใช่
ใกล้เคียงชีวิตจริง
อ่า แสดงว่าในตัวละครพี่แกงกับน้องหมูก็คือเป็นตัวเรา
ที่
ใช่
เติมแต่งเพิ่มเสริมลดอะไรหน่อยเพิ่มอะไรนิดประมาณนี้ครับ
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะแอบคล้าย
มีความคล้ายๆครับซีก็จะเป็นคนนิ่งอยู่แล้วพี่แอร์ก็จะเป็นคนนิ่งหมูก็จะเป็น
กับ
alert คีนก็จะ alert บ้างแต่หมูจะ alert กว่าประมาณนั้นครับ
อืมใช่ใช่ครับ
อ่ะซีรีส์เดินทางมาถึง2 EP แล้วเนาะกระแสตอบรับก็ดีเลยสำหรับเราอย่างเงี้ยเป็นยังไง
โอ้ ตอนแรกตื่นเต้นนะไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ครับแต่ว่าก็คาดหวังไว้ว่า เออมันน่าจะ อาจจะแบบมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่ว่า พอแบบฉายมา2 EP แล้วก็โหแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาเยอะเยอะเลยครับ
เยอะขึ้นรู้สึกว่าเกินความคาดหมายครับรู้สึกดีใจมากๆที่อย่างที่บอกก็คือแบบว่าดีใจที่แฟนคลับทุกคนชอบผลงานที่เราตั้งใจทำกันมาก
อืมใช่ครับ
มีแบบมีงานอีเวนต์เข้ามาเรื่อยๆเลยเนาะอย่าง
เรื่อยๆครับ
ๆเรื่อยๆครับมีเรื่อย
อย่างวันนี้ก็มีมาเจอแฟนๆในอีเวนต์เปิดด้วย
ๆใช่ครับผม
อืม
แล้วก็ได้ร้องเพลงคู่กันเพลงแรกด้วย
ใช
ใช่เป็นการร้องคู่ครั้งแรกเหมือนกัน
่ ใช่ก็ต้องขอบคุณเดลินิวนะครับที่ทำให้เราได้ร้องเพลงคู่กันครั้งแรกใช่ครับผม
ใช่ครับ
เออแล้วทำไมถึงหยิบเพลงของพี่โฟร์ทมาคะ
จริงๆโป๊ต
มันเป็น
เราชอบเพลงโป๊ตอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับชอบอยู่เฉยๆก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันดูน่ารักดีเข้ากับตัวละครหมูตัวละครแกงดีใช่
เออ มันแบบเป็นเพลงอ้อนๆอ่ะ
มันแบบตึกตึกตึกอย่างเงี้ยมันดุกดิกอะผมชอบดุกดิก
ซึ่งเราก็อยู่สายเต้นอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับเต้นพอได้อ่า
เอ้ยแต่ในซีรีส์เราต้องไม่พอได้นะเราได้เลย
มันตอบตามเทรนเขา เฉย
ซึ่งจริงๆแล้วเขานี่
เต้นดีเต้นดีกว่าผมอีก
ๆแกก็ว่าไป
เออ
เออ ชงกันเก่งนะชงกันตลอดเวลาเออเนาะเนาะแล้วสำหรับเพลงคู่ของเราสองคนนะคะเพลงซีรีส์เนาะ
อ๋อใช่
จะได้ฟังเมื่อไหร่บ้างไหม
ก็ยังไม่รู้เท่าไหร่เนาะมันจะมีไหมนะ
เออเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
แต่
<laughs> ติดตามได้ทางไหนยังไงเปิดวาร์ปเราสองคนเลย
แต่ไม่ทางX ครับชื่อว่า Olibu Series นะครับผมเป็น Act Official ของ
ใช่ครับ
GMMTV เลยครับ
ครับผม
แต่ถ้าให้เปิดวาร์ป IG
อ๋อ
อ๋อ
สะกดสิ
sea_ta_lay ครับ
ครับผมก็จะเป็น Keen Kino ครับ KWENKENO ครับผม
แล้วโพสโซเชียลบ่อยไหมโพสลงโพสรูปบ่อยไหม
ลงก็บ่อยครับแต่คนนี้เขาจะเป็นคน เท่เขาจะลงบ้างอะไร
เราเป็นคน fierce ๆไงเออ
เออชอบจริงๆนิ่งๆ
มันต้องแบบ เออนิ่งๆ
จริงๆที่เห็นว่าไม่ค่อยลงคือตาม
เยอะ
character อยู่
อ่าใช่
อ๋อ
เราต้องอินกับบทบาทไง
ใช่
เออแฟนๆน่าจะอยากเห็นเขาเรียกอะไรนะเบื้องหลังเราจะได้แบบ
อืม
อืม
spoil ให้แฟนๆเห็นไหม
อืม มีมีมี
มีครับมี
อืม
ครับผม
แฟนๆจะได้เห็นแน่นอนเบื้องหลังอันสุดแสนจะน่ารักของเราสองคน
ใช่ใช่
<laughs>
อันนี้ไม่ตอบรับเลยเหรอ
ถ้าเขานิ่งแปลว่าใช่ครับท่านที่ผมประสบประการมา
อ๋อ โอเคถ้าใช่ถ้านิ่งก็คือเออออตามเรา
ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็นิ่งเหมือนกันนะแต่จะเป็นคนละ feel อ่า อันนี้คือไม่ใช่
อืม
<laughs>
ครับ
โอเคเนอะอ่ะสุดท้ายแล้วเนาะฝากแฟนๆติดตามซีรีส์เราสองคนและติดตามเราสองคนด้วยครับ
ครับ ได้ครับ
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องแค่ที่แกงโอลิบูนะครับผมทางช่อง GMM 25 จะ on ทุกวันอาทิตย์เวลา2ทุ่มครึ่งครับผมแล้วก็รับชมพร้อมกันได้ที่ YouTube GMM TV Official ครับ
อ่าขอฝากไว้นะครับ บ๊ายบาย รู้ว่าเรียกที่รักเธอก็คงไม่ชอบ ต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนที่แทนคำว่ารักเอาชื่อพี่เข้าไปแทนที่รักก็คือที่แก อยากเป็นที่รักแต่คงเป็นได้แค่ที่แก
เอออ่ะโอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ